ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ พบกันเป็นประจำนะครับ ทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ มาพบกับแนวข้อสอบนะครับ ในการเตรียมสอบเข้า ม.4 ในโรงเรียนดังทั่วประเทศนะครับ กับผมคุณครูกิตติเชษฐ์ บุญสนิทคนเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังเป็น แนวข้อสอบคณิตศาสตร์เรื่องที่2นะครับพหุนามและทฤษฎีเศษเหลือในข้อที่7นะครับ ครับเหมือนเช่นเคยนะครับ หลังจากจบแนวข้อสอบข้อที่ 7 แล้วสามารถติดตามชมแนวข้อสอบในข้อต่อไปคือข้อที่ 8 โดยคลิกดูหลังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ครับมาพิจารณาโจทย์ในข้อนี้กันเลยนะครับ ผลลัพธ์ของ x กำลัง4บวก x กำลัง2 y กำลัง2บวก y กำลัง4ทั้งหมดหารด้วย x กำลัง2ลบ xy บวก y กำลัง2ทั้งหมดคูณด้วย x บวก y ทั้งหมดหารด้วย x กำลัง3ลบ y กำลัง3ทั้งหมดคูณด้วย x ลบ y หารด้วย x กำลัง2ลบ y กำลัง2ตรงกับข้อใดนะครับ มีตัวเลือก 4 ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกที่ 1 คือ x ลบ y ตัวเลือกที่ 2 คือ x บวก y ตัวเลือกที่ 3 ก็คือเศษ 1 ส่วน x ลบ y ตัวเลือกที่ 4 ก็คือเศษ 1 ส่วน x บวก y เรามาพิจารณากันเลยนะครับ แนวความคิดนะครับ ในการแก้โจทย์ปัญหาในข้อนี้เราก็จะใช้หลักการแยกตัวประกอบของพหุนาม ซึ่งมีดังนี้นะครับ ตัวแรกที่จะมาใช้ก็คือ ผลต่างของกำลังสองมาทบทวนกันหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ในรูปของ a กำลังสองลบ b กำลังสองอย่างนี้เราเรียกว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ เป็นผลต่างกำลังสองมี a เรียกว่าหน้ามี b เรียกว่าหลังนะครับ ก็จะได้หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังอย่างนี้นะครับ หลักในการแยกตัวประกอบตัวต่อไปเลยนะครับ เราจะใช้ผลต่างของกำลัง3นะครับ ก็อยู่ในรูปของ a กำลัง3ลบ b กำลัง3นะครับ a กำลัง3ลบ b กำลัง3นี่เราเรียกว่าหน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3ก็จะได้ a เป็นหน้า b เป็นหลังอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแยกได้เป็นตัวประกอบ factor แรกก็จะเป็นหน้าลบหลังครับ คูณด้วยหน้ากำลัง2บวกหน้าหลังบวกหลังกำลัง2นะครับ สังเกตดูนะครับผลต่างนี้เวลาเราแยกเราจะได้ตัวประกอบชุดแรกเป็นผลต่างก่อน และตามด้วยผลบวกนะครับ ทีนี้เรามาพิจารณาผลบวกของกำลัง3นะครับคือ a กำลัง3บวก b กำลัง3หรือที่เรียกว่าหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3นะครับเมื่อเราแยกตัวประกอบ วงเล็บแรกก็จะเป็นผลบวกมาก่อนตามด้วยผลต่างนั่นเอง เพราะฉะนั้นหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3นะครับมี a เป็นหน้ามี b เป็นหลังนี้ก็จะได้หน้าบวกหลัง ทั้งหมดคูณด้วยหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกด้วยหลังกำลังสองอย่างนี้นะครับ ตัวประกอบอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะใช้นะครับก็คือกำลังสองสมบูรณ์ก็อยู่ในรูปของ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองอย่างนี้เรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์นะครับก็จะได้ a เป็นหน้า b เป็นหลังนะครับ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองก็จะได้เท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้หลักในการแยกตัวประกอบนี้ไปพิจารณาแก้ปัญหาโจทย์กันครับ มาพิจารณากันเลยนะครับจากโจทย์นะครับเราจะพบว่าชุดแรกเลยนะครับ x กำลัง4บวก x กำลัง2 y กำลัง2บวก y กำลัง4ตรงนี้เราจะจัดให้อยู่ในรูปของกำลัง2สมบูรณ์นะครับซึ่งจะพบว่าเราจะจัดให้หน้าเป็น x กำลัง2หลังก็คือ y กำลัง2นั่นเองนะครับ มาลองมาพิจารณากันเลยนะครับนี่เราจะพบว่าหน้าก็คือ x กำลัง2นะครับหลังก็คือ y กำลัง2จะได้หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2นะครับทีนี้เมื่อเราบวก2หน้าหลังเข้าไปนะครับตรงที่วงกลมไว้ก็จะพบว่าเกินมา1 x กำลัง2 y กำลัง2ใช่ไหมครับเราก็จะลบออกด้วย x กำลัง2 y กำลัง2มันก็จะได้ค่าเท่ากับที่วงกลมไว้ข้างบนแล้วใช่ไหมครับ ตัวหารยังได้ x กำลัง2ลบ xy บวก y กำลัง2เหมือนเดิมเสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือ พหุนามในชุดแรกนะครับทีนี้ไปดูพหุนามในชุดที่2นะครับเราจะไปแก้ปัญหาคือแยกตัวประกอบของ x กำลัง3ลบ y กำลัง3ครับตรงนี้ก็คือผลต่างของกำลัง3นั่นเองที่เราจะนำมาใช้นะครับเราก็แยกเลยนะครับตัวเศษยังเป็น x บวก y เหมือนเดิมนะครับตัวหารจะเป็นหน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3เราแยกได้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดคูณด้วยหน้ากำลัง2บวกหน้าหลังบวกหลังกำลัง2อย่างนี้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ชุดสุดท้ายนะครับตัวหารจะอยู่ในรูปของผลต่างกำลัง2นะครับ ก็คือหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2นั่นเองหน้าเป็น x หลังเป็น y ใช่ไหมครับเราก็จะแยกตัวประกอบได้เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังชัดเจนนะครับโดยที่ตัวเศษนั่นก็คือยังเป็น x ลบ y เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาพิจารณานะครับในชุดแรกที่เราแยกไว้คือหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ตรงนี้มันก็คือกำลัง2สมบูรณ์นั่นเอง นะครับมันก็คือกำลัง2สมบูรณ์นะครับก็คือ x กำลัง2บวก y กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2ลบด้วย x กำลัง2 y กำลัง2นั้นเราก็จัดเป็น x y ทั้งหมดยกกำลัง2ตัวหารก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับคือ x กำลัง2ลบ xy บวกด้วย y กำลัง2ทีนี้เราไปดูชุดที่2กับชุดที่3เราจะพบว่าในชุดสุดท้ายนะครับ x ลบ y ข้างบนตัวเศษจะตัดกับทอนกับ x ลบ y ที่อยู่ข้างล่างได้นะครับและในชุดที่2มี x บวก y ก็จะตัดทอนกับตัวหารที่อยู่ในชุดที่3คือ x บวก y ได้นั่นเองชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะคูณด้วยเศษ1ส่วน x ลบ y ทั้งหมดคูณด้วย x กำลัง2บวก xy บวก y กำลัง2ชัดเจนนะครับตรงนี้หลังจากที่เรากำจัดตัดทอนกันแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราลองมาพิจารณานะครับที่เราได้ตอนต้นนะครับ คราวนี้เราจะพบว่ามันอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองครับคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเห็นชัดไหมครับคราวนี้จะเป็นหน้าคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองหลังคือไงครับหลังคือ x y นี่คือผลต่างกำลังสองหน้าคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองหลังคือ x y เมื่อเราแยกตัวประกอบมันก็ได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังชัดเจนไหมครับตรงนี้เพราะเราจะมองในรูปของผลต่างกำลังสองเรียบร้อยแล้วนะครับตัวหารยังเหมือนเดิมนะครับคือ x กำลังสองลบ xy บวก y กำลังสองแต่ทีนี้เราจะสลับ y กำลังสองกับลบ xy เพื่อที่ให้มันตัดทอนกันได้กับข้างบนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้มองให้เป็นชุดเดียวกันอย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้มาดูชุดสุดท้ายนะครับ ตัวหารนะครับคือเศษ1ส่วน x ลบ y คูณด้วย x กำลัง2บวก xy บวก y กำลัง2ตรงนี้นะครับเราก็ลอกลงมาโดยสลับกันระหว่าง y กำลัง2กับ xy นะครับเพื่อที่มันจะได้ตัดทอนกับที่อยู่ข้างบนนี้จะได้รูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะครับชัดเจนนะครับเพราะเราก็จะสรุปคำตอบข้างบนก็เหลือเศษ1ตัวเดียวหารข้างล่างคือ x ลบ y นั่นเองเป็นคำตอบชัดเจนนะครับก็ไปพิจารณาคำตอบในตัวเลือกกันเลยนะครับ วันไปพิจารณาจากโจทย์เลยนะครับผลลัพธ์ของพหุนามชุดนี้ตรงกับข้อใดนะครับจากที่เราคำนวณได้เมื่อกี้นะครับก็คือเศษ1ส่วน x ลบ y ก็ตรงกับตัวเลือกที่3นั่นเองเป็นไงบ้างครับน้องๆหนูๆโจทย์ข้อนี้คงจะไม่ยากเกินไปนะครับเป็นโจทย์เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบนะครับก็จะมีทั้งผลต่างกำลัง3และก็กำลัง2สมบูรณ์และผลต่างกำลัง2ก็ฝากน้องๆทบทวนนะครับก็คงจะไม่ยากเกินไปทำบ่อยๆนะครับโจทย์ที่ว่ายากก็จะง่ายได้ทันทีนั่นเองนะครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากคำคมไว้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับก็ขอฝากสมาชิกที่กำลังเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปนะครับ และที่สำคัญนะครับถ้าหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับ ก็สามารถกดเพื่อเลือกดูเรื่องต่อไปนะครับคือเตรียมสอบเข้าม.4 นะครับในเรื่องที่2ก็คือ EP 2 ในข้อที่8นะครับหรือคลิปวิดีโอที่สนใจทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ